มาจ้ะ ดอกแรกแหกหมานนะคะ ทุกคน นี่ ดอกแรกแหก อุ้ย สุดยอดความงาม โอ้โห ได้จัง นี่แหม อุ้ย จะแม่นงาม <laughs> งามคัก อื้อหือ มากเลยจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า MADAM HED MUSHROOM มาอีกแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า อากาศบ่ค่อยดีปานใด แต่ว่าบ่มีแดด แต่ว่าก็ครึมๆ แต่ว่าฝนก็ส่งสิรินแหน่บ่รินแหน่พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าโดยรวมบ่หนาวเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้พาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เจอเห็ดอะไรก็เอานะคะ แต่ที่เน้นๆก็สิเน้นเห็ดเผิ้งหวาน ถ้าเฮาโชคดีเนาะพี่น้อง ป่าแห้งซะเหลือเกินพี่น้อง ฝนตกอยู่ แต่ว่าป่ามันกว้างไง มันก็เลยแห้งจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เจอแล้วนะคะ ดอกแรกแหกหมานจ้า มาจ้ะ ดอกแรกแหกหมานนะคะ ทุกคน นี่ ดอกแรกแหกหมานของมาดามเนาะ โอเค ดอกแรกแหกหมานก็ถือว่าโอเคอยู่ จอยๆ แต่ก็โอเคอยู่จ้ะ ดอกที่สองของเรานะจ๊ะ นับดอกก็ได้พี่น้อง <laughs> เห็ดแบบว่าสิออกหลายมันก็บ่ได้ออกหลาย แต่ว่าพูดถึงว่าเห็ดเขาก็จะออกหลายอยู่ดอก แต่ว่าคนปริมาณคนหลายกว่าเห็ดจ้ะพี่น้อง กว่าสิมาฮอดมาดามเนาะ เราคนทำงาน กว่าจะมาถึงป่าเห็ดเนาะ นี่งามอยู่เด้เนาะ นี่อีกดอกหนึ่งพ่อแม่พี่น้องจ๋า เออ เรามาหลบคนอยู่นี่ได้จังใด ฮอยคนตัดขาเต็มอยู่ เราก็ยังมาบังกิ่งไม้ไว้ถ่ามาดามอยู่ เก็บเห็ดเกาลัดเฮานำจ้ะ ดอกอวบๆ ขออนุญาตหักเอา ดอกหักเอาเลย <laughs> สำหรับเมื่อกี้เห็นอยู่นี่ อันนี้คือกันกับ บ่แม่น นึกว่าเห็ดเผิ้งหวาน บ่แม่น ปาด พี้อีกดอกหนึ่ง จะแม่นเจ้าอวบ นี่ อวบมาก ดูนะ เบิ่งขา สุดยอดอีหลี ฮอยเขาเจ้าเก็บไปอีกแล้วทุกคนค่ะ มาดามมาบ่ทันอีกแล้วนะ ได้เหลือตาเพิ่นอยู่ แต่ว่าหังโดยรวมแล้วบ่ทันเพิ่นดอก เพิ่นมาก่อนแล้ว เจ้าเก็บโตไว้ถ้ามาดามอีกแล้วมันบ่ดอก <laughs> นี่พี่น้อง เหมือนเขาแบบซ่อนแอบรอมาดามเลย งามพร้อม งามงาม มันหลงตาเพิ่นพี่น้อง เพิ่นบ่เห็น สวยงามขนาดเลย ดอกขาวจูนพูนเบิ่ง ไม่มีที่ติ ไม่มีแมลง ดอกนี่โพดโพคือกันเด้อนี่ ตุปุอยู่นี่ เห็นบ่ งามมาก ทากกำลังมาหาเลย ทากกำลังแบบ อันนี้ทากเล่น พุ้นน่ะ กินจนสิเบิดแล้วพี่น้องจ๋า แย่งทากกินแล้วล่ะ แย่งทากแล้ว แบ่งกัน แบ่งปันกัน ทากจ๋า นี่ดอกหนึ่งตุปุอยู่ ตัดออกจักหน่อย บ่เอาเสื้อไปหลาย ดอกนี้ นี่ มึงห้อยเขาเจ้าตัดไปกับดอกไง ดอกนี้คือลีบดีแท้ รีบๆ เลยนะ <laughs> ดอกนี้ นี่ เบิ่งเด้อ โอ้ย ใหญ่ขนาดเลย พุ้น พุ้นนะ สวยมาก โอ้ย คือดอกน้อยดอกจอยแท้เนาะ <laughs> เอ้ย น่าสงสาร เอาไปนำเนี่ย เอาเราไปนำ เอาเราเมือบ้านนำพี่น้อง มันพาเก็บเห็ดเกาลัดเฮาดีกว่าพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานมันห่างแล้ว มันออกคนเก็บไปหลายแล้วเนาะ เก็บเห็ดเกาลัดเนี่ยได้ของแท้แน่นอน 100% อ่อนๆ เลยพี่นะ มีแต่งามๆ เห็ดเผิ้งหวานเป็นผลพลอยได้เอา คนเขาเก็บไปแตกแตนเบิดแล้ว มันออกบ่ทันเต็มที่ ป่าแห้งอีกแล้ว ป่าเริ่มแห้งอีกแล้ว เห็ดมันก็สิเอาทางใดล่ะมาปรุงทันเนาะพี่น้อง อันนี้เอาไว้ถ้ากินซะ ไว้แดด เก็บเห็ดเกาลัดไปไว้ถ้าแกงกินดีกว่า แซ่บๆ ของแซ่บ เป็นดอกมันตะมุตะมิ น่ารัก อร่อยด้วย น่ารักแถมยังอร่อยนำ เห็ดเผิ้งหวาน ฝนตกมาคักๆ ค่อยมาลุยกันอีกรอบนึง คิดว่าเราสิขึ้นมาอีกอยู่จ้ะ เห็ดเผิ้งหวานเนี่ย จม จม จมไปจมมา จนเถินอยู่พี่น้อง <laughs> เหลือตาเพิ่น มีทั้งแบบตัดขาแล้วนำก็มี แล้วก็แยกไว้ เอาดินออกเนี่ย เอาหญ้าออก อย่าเอาหญ้าไปหลายๆ มันหนัก นี่แหม เอ้ย จะแม่นงาม <laughs> งามคักงามแน่อีหลีเลยพี่น้อง เธอสวยเหลือเกิน เห็นเห็ดเผิ้งหวานนำแม่นบ่บุนี่ อาจจะบ่แม่นเด้อพี่น้อง เพราะว่าใจจดใจจ่อในเห็ดเผิ้งหวาน เห็นเห็ดหยังก็สิว่าเห็ดเผิ้งหวาน บ่แม่นดอก บ่แม่น ปาดไปเอาดอกนั่นอีกก่อน งามงาม มันอ่อนอ่อน แกงมื้อนั้นแซ่บคัก แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิป มันแกงมื้ออันไลฟ์สดตัดขาเห็ดพี่น้อง มันคาแต่ยากหลาย ปาดแซ่บสุดยอด ดูสิคะ สวยมาก จะแม่นเจ้างามคักงามแน่ สีเพิ่นก็งามงามเด้อพี่น้อง สีคือข้าวก่ำนี่แหละ ก็เลยพากันเอิ้นเห็ดเผิ้งข้าวก่ำ <laughs> เห็ดเผิ้งเกาลัด น้อยๆ จังซี่นี่แกงแบบ นี่ คันขยันตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ <laughs> เอาว่านั่น เห็ดหักอีกแล้ว หักก็บ่เป็นหยัง หักเฮาก็ตัดเอาคือเก่า มาเด้อบัด ข้อยสิพาหมู่เจ้าลุย บ่ต้องหาแล้ว เห็ดเผิ้งหวานน่ะ ได้ก็เอา บ่ได้ก็บ่เพ้อฝัน สิพาเก็บแต่ต้นนี้ล่ะ แกงแซ่บๆ แนวแกงแซ่บ อ่อนๆ ตะมุตะมิเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่อ่อนๆ นี่เห็นบ่ สุดยอดนะคะ สุดยอด สุดยอด อ่อนๆ จังซี่นะ แกงแซ่บ อย่าบอกใครเลย แต่เราก็เห็นอยู่ดอกหนึ่ง ดอกนี้ทรงสิเน่าแล้ว แต่ว่ามีแมง ชามเพิ่นออก ฟ้าวเก็บไว้ มันบ่เป็นแมงหลายนำ โลม นี่ติล่ะ ตะปุตะปิอยู่ ดูสิทุกคน ความอ่อนของลาวเห็นไหม อย่าว่าแต่เห็ดเผิ้งหวานฮอยตัดขาพี่น้อง เห็ดเกาลัดก็ฮอยตัดขาคือกัน <laughs> แต่ว่ามาดามก็ได้หลายอยู่จ้ะ นี่ มีแต่ดอกอ่อนๆ เห็ดเกาลัด มื้อนี้เอากะต่าบักใหญ่มา แต่ว่าเห็ดบ่หลายคือมื้อนั้น เห็ดเริ่มบางแล้ว ไป เก็บอีกจักหน่อยสิพาไปตัดขาเด้อ ตัดขาแล้วก็เดี๋ยวสิพาไปจอบเบิ่งเห็ดหนังไก่ ปีนี้พันได้เก็บเห็ดหนังไก่อยู่ เรียงกันสับหลาบอยู่ พี่น้อง ดอกน้อยๆ เอาไปนี่ น้อยๆ ตะมุตะมินี่ น่ารัก แซ่บๆ โอ้โห ได้จังสีทั้งเบิดเนาะพี่น้องเนาะ งาม จองไว้ก่อน เดี๋ยวเอาใส่ <coughs> กะต่า ไปตัดขาทีเดียว อื้อหือ ตุปุ งามน่าฮักคัก เกิดเป็นเห็ดเกาลัดก็งามสุดยอดอีหลีเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งพุ้นน่ะ เอ้ย สุดยอดความงาม เบิ่งดอกสมบูรณ์แฮง ดอกอ่อนๆ ซะละ เธอสุดยอดมากเลยจ้ะ ดูนี่ ยอมแพ้เธอแหละความงาม แถวนี้มันอวบแฮงพี่น้อง เบิ่งเด้อ ความอวบของเรานะ นี่ เบิ่ง <laughs> โอ้ย งามสุดยอดเลย เธออวบสวยมาก โอ้ย ฮอยเขาเจ้าย่างเตะเห็ด บ่เห็น แล้วดอกน้อยๆ ก็เตะหัวขาดเลยตัวนี้ ดูสิทุกคน เนี่ย ฮอยมื้อนี้ ฮอยมื้อใดนี่ โอ้ย สงสาร เอาเมือนำก่อน <laughs> ถืกเตะคอขาด <laughs> ทำไมเธอทำกับฉันได้ เตะเห็ดฉันคอขาดเลยเหรอ โอ้ย บ่เอาเด้อจ้ะ เสีย มาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สิพาหมู่เจ้าตัดขา <laughs> ตัดขาเห็ด ตัดจังซี่เลยเด้อ เห็นอยู่ดอกเนาะ เห็นบ่ล่ะ ตัดกองไว้ ตัดง่ายๆ เลยนะ ไม่ต้องตัดยาก ตัดปุดๆ ไปเลย อันนี้ตัดขาแล้วเรียบร้อย แต่ละดอก แต่ละดอก ตัดออกหลายก็อย่าว่ากันเด้อ เล็มตัดอยู่บ่ได้เด้อพี่น้อง บ่แล้วง่ายเด้ ได้หลายเติบ อันนี้เดี๋ยวสิเอาฟิตไว้กลับไทย <laughs> ฟิตดูก่อนว่ามันสิมีแดดบ่ ถ้ามีแดดก็ตากแห้ง ถ้าบ่มีแดดก็สิลวกฟิตเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ดอกมีแต่อวบๆ ทั้งนั้นเลยเนาะ ดอกอวบมากทุกคนค่ะ เห็ด ดอกเพิ่นอวบคัก จะตัดให้ดูคร่าวๆ เดี๋ยวมาให้ดูตอนเสร็จนะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ตัดขาเสร็จแล้วเป็นจั่งใด นี่คือผลงานวันนี้เด้อ ในถุงนี่ก็แม่นเด้อพี่น้อง นี่ ลางเทื่อแพทตัดใส่ถุงแล้วให้มันเรียบร้อยนะพ่อแม่พี่น้องจ้า หมานๆ คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ม่วนๆ ฟินๆ เนาะ